ได้ยินเสียงมาแล้ว ไง สองตัว หนึ่งตัวเรียบร้อย
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacy.
เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็คือเกม Free Fire นะครับวันนี้ก็อยู่กับช่วงที่ไร้สาระของผมอีกแล้วนะครับผมก็คือ Free Fire X Anime นะ วันนี้ที่ผมจะมาแต่งตัวก็คือตัวละครในเรื่องนารูโตะนะเป็นนินจาหญิงนะครับเป็นนินจาแพทย์ อ่า อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าใคร อ่าคนนั้นก็คือ ฮารุโนะซากุระนั่นเองนะครับ ไงล่ะ มาครับไปที่อ่าแต่งตัวเอ๊ะก่อนที่จะแต่งตัวเราไปเปลี่ยนตัวละครก่อนเพราะว่าซากุระเป็นตัวละครหญิงไง น่าจะรู้อยู่นะ <laughs> อ่ะ แต่งตัวครับเดี๋ยวซากุระเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับปั๊บ อ่าผมซากุระจะเป็นสีชมพูเออแบบนี้ก็ได้อยู่มั้ง นะได้อยู่นะ เสื้อเป็นอ่าเป็นชุดสีออกแดงๆนะเดี๋ยวเราจะ ให้เป็น สี อ่ะสีชมพูเพราะว่าเป็นเสื้อตัวใหญ่ เออแล้วก็ เป็น ตัวนี้ก็ได้เออให้มันไม่เห็น ส่วนรองเท้ารองเท้าผมจะเอาเป็นสวยๆหน่อยละกัน ไหนดีนะไหนดีนะ เออนี่ก็ได้เป็นไงล่ะ นะ อย่างเฟี้ยว ส่งหัวใจสักหน่อย มาครับอย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับไปเลย มาแล้วจ้า มาดิครับใครอยากเจอ ปัง วิชโป วิ่งดีกว่าเอ๊ะเจอละ ปังปังปัง เอ้ย โดนยิงโดนยิงโดนยิง หลบกันหลบกันหลบกัน ปัง โอ้โหเรียบร้อย พันยาแป๊บ ก็มาดิครับปังเข้าหัวเป็นไงล่ะ เฮ้ย ปังปัง ปัง เอาเฮ้ยเข้าหัวโอ้โห อุตส่าห์ยิงเข้าหัวมันได้ โถ เป็นไงครับเปิดมาตาแรกก็ก๊อตเลยยิงเข้าหัว ไม่อยากจะโชว์ เฮ้ย <laughs> มาครับดีเซิร์ตก็ได้ไหม ก็เลยอยาก เฮดฟอร์ด เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะเหลือผมคนเดียวเลย เออ เอาโดนเข้าตูด ต้องเป็นบ้านหลังนี้แน่นั่นไง เอาดีครับเอาดีครับลากหัว ไม่โดนวะลากไม่ได้ โอ้โหเพื่อนล้ม เรียบร้อย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อุ้ยแหลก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  โอ้ย my god โอ้นิดเดียวเอง เฮ้ยข้างหลัง โอเคครับ
First blood.
เฮ้ย หนึ่งตัวข้างล่าง โอ้แพ้สี่ศูนย์รวดเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องแก้มือ นะครับผมขออีกเกมนะ ขอแก้มือนะ ตรงไหนวะมันโดนยิงจากตรงไหน มันปั้งปั้ง ปั้ง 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 จะแตกแล้ว <laughs> ปั๊มยาแบบโอ้โห
First blood.
ก็มาเลยครับเอ้ย ปั้งอู้เข้าหัวว่ะเอ้า ปืนเริ่มต้นยิงเข้าหัว What the fuck
Double kill.
เกินไปเกินไปหมดนี้ ไอ้เพื่อนช่วยหน่อยอ่ะ เอ้ยหมัดต่อยเลยวะเอ้ยกล้ากล้าโชว์ดิกล้าโชว์เยี่ยม ไอ้มาชุบเพื่อนมาชุบมาชุบมาชุบ เร็ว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  เออ thank you very much อ้าวลุกขึ้นมาก็ชนะเลย <laughs> ได้เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคราวเดียวคราวนี้ผมจะโชว์โหดแล้วนะ เออ คอยดูคอยดู เจ็บหนึ่งตัว <laughs> ดาเมียนเข้านิดเดียวเองเจ็บว่างั้นโอ้ย ตายแล้ว ข้างหลัง เฮ้ยเดี๋ยวเราบุกเลย กูอะไรแหวะกูอะไรแหวะกูอะไรแหวะ ข้างบน เจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะ ขึ้นไปเลยครับ เฮ้ย โอ้ยยิงไม่โดนเรียบร้อยเฮดซอด นะ ไม่อยากจะโม้อ่ะ โอ้โห เป็นไงแก้หน้าได้อะแก้หน้าได้อย่างรอบที่แล้ว แอดไอ้อะไอ้อะห้อยอะ นี่ตรงนั้น เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวพี่โชว์เก็บเอง มาละจ้าเอ้ยเรียบร้อยหัวแตกเฮ้ย มาแล้วเมื่อกี้หูฟังหลุด โอ้โถ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเจ็บนะเจ็บนะ อยู่ตรงไหนของมันวะ ข้างล่างตรงนี้ โอ้สี่ ยังไง ตรงนี้มีลูกซองมีลูกเอ้ย ก็ดีครับก็มาดีครับ เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ได้ยินเสียงมาแล้ว ยังไง สองตัว หนึ่งตัวเรียบร้อย เก็บหมดตี้ครับเก็บหมดตี้ เก็บของไปเออเป็นไงเป็นไงเป็นไงเก็บหมดตี้ครับผม สุดจัดปะล่ะ นางตังไอ้หวองนะเป็นไง โอ้โหเข้าหัว อ๋อไม่ได้เข้าหัวนี่หว่ามันอัดตัวโอ้โห เกินไป เฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกเธอจะเลือกเขาแล้วไม่มีวันกลับมา เฮ้ย ปังปัง มาดิ ไง ไม่เข้าหัววะ เดี๋ยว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 เจอ เฮ้ย เรียบร้อยน็อกไม่น็อกว่ะ เจาะไอ้วอลดีไหมวะไม่เจาะดีกว่าเปลืองกระสุน ก็มาเลยครับ ไงหนึ่งตัว ฟับฟับเอ้ย ออกไปดิออก เป็นไงกันบ้างครับคลิปสนุกกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยล่ะไปแล้ว
But that's alright. Hush.